สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำขนมปังไส้สังขยาค่ะ สูตรขนมปังนวดมือ ไส้สังขยาโฮมเมด ทำง่ายมากๆค่ะ สูตรนี้อร่อยลงตัว ขนมปังนุ่มมากๆ สังขยาก็นุ่มละมุนลิ้น รสชาติหวานน้อย หอมใบเตย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาผสมนมสด น้ำตาลทราย และยีสต์เข้าด้วยกันค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งสามอย่างรวมกัน คนให้เข้ากันและพักไว้ สิบห้า นาที จากนั้นนำส่วนผสมไปเทใส่ในโถค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่แป้งลงไป จะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ จากนั้นใช้ไม้พายคนแป้งและส่วนของของเหลวให้เข้ากัน พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่เนยค่ะ จะใช้เป็นเนยสดรสจืดค่ะ ตามด้วยเกลือ เป็นเนยนิ่มนะคะ จากนั้นนวดด้วยมือได้เลยค่ะ นวดจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี จนจับตัวเป็นก้อนและไม่ติดโถ จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะพักเขาไว้ค่ะ ให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า ใช้พลาสติกแรปคลุมไว้หรือผ้าก็ได้ค่ะ พักไว้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ นาที เมื่อครบเวลาเขาก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ให้เรากดลงไปเพื่อไล่อากาศ จากนั้นให้นำออกมาจากโถค่ะ โรยแป้งลงไปบนที่รอง จากนั้นนำแป้งโดมาวางไว้ค่ะ แล้วก็คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะตัดแบ่งแป้งค่ะ จะตัดแบ่งแป้งออกเป็น สิบสอง ชิ้น ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปชั่งค่ะ ให้ได้ก้อนละประมาณ สามสิบแปด กรัม ได้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนค่ะ จากนั้นก็จะนำแต่ละก้อนมาคลึงกลมค่ะ ทำตามคลิปเลยนะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกลูก แล้วก็นำไปวางเรียงไว้ค่ะ ผิวของโดจะมีความนุ่มนิ่มนะคะ ไม่แฉะค่ะ เวลาทำเราก็จะเอามือไปคลุกกับแป้งไว้ก่อนค่ะ เพื่อป้องกันโดติดมือค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ โดยใช้พลาสติกหรือผ้าคลุมไว้ค่ะ เพื่อให้ขึ้นฟูอีกหนึ่งเท่าค่ะ พอครบเวลาเราก็จะนำแต่ละรูปมาขึ้นรูปค่ะ จะขึ้นรูปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แนะนำว่าให้หยิบมาตามลำดับที่เราวางไว้ครั้งแรกนะคะ กดลงไปแล้วก็พับเข้ามาทำตามคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปวางเรียงไว้ในถาดนะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกลูกค่ะ จะใช้เป็นถาดขนาด แปดคูณแปด นิ้วค่ะ ตัดกระดาษรองโดยให้สูงกว่าขอบถาดนะคะ เพื่อสะดวกในการยกออกจากถาดหลังจากที่ขนมปังสุกค่ะ หลังจากขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในถาดค่ะ จะพักไว้อีก ยี่สิบ นาที เพื่อให้เขาขึ้นฟูอีกหนึ่งเท่าค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาที เราก็จะมาทาหน้าด้วยไข่แดงและนมสดค่ะ ผสมนมสด สอง ช้อนโต๊ะกับไข่แดงคนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปทาบนโดได้เลยค่ะ ทาให้ทั่วและมีสีเสมอกันนะคะ เวลาที่เขาสุกออกมาจะได้สีสวยค่ะ หลังจากทาหน้าเสร็จแล้ว เราก็จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้ไฟล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ จัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาที หรือจนกระทั่งสีสวยและมีกลิ่นหอมค่ะ พอครบเวลาเราก็จะนำขนมปังออกมาค่ะ จากนั้นค่ะ จะจะทาด้วยเนย ทาด้วยเนยให้ทั่วบนหน้าขนมปังนะคะ ตอนที่ขนมปังยังร้อนๆเลยค่ะ เพื่อให้เนยซึมไปกับเนื้อขนมปังนะคะ เนื้อขนมปังของเราก็จะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความวาวสวยค่ะ จะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะ ทาด้านบนเป็นเนยนิ่ม อุณหภูมิห้องค่ะ จากนั้นค่ะ ยกขนมปังออกมาจากถาดนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้อุ่นๆค่ะ เนื้อขนมปังที่ได้จะมีความนุ่มมากค่ะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ ต่อไปเมื่อเราพักไว้จนอุ่นแล้วเราก็จะใส่ไส้ค่ะ จะใช้เป็นไส้สังขยานะคะ สูตรวิธีทำสังขยาใบเตยจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆกดดูได้เลยค่ะ ก่อนใส่ไส้เราก็จะใช้มีดปลายแหลมเจาะรูแล้วก็ใช้ตะเกียบเจาะลงไปอีกทีนะคะ จากนั้นก็บีบสังขยาใบเตยลงไปได้เลยค่ะ บีบให้ล้นขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามและน่ารับประทานค่ะ บีบจนครบทุกลูกเลยนะคะ ใครชอบไส้เยอะก็บีบเยอะๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังสังขยาของเรา สูตรขนมปังนวดมือ ไส้สังขยาโฮมเมด ทำง่ายมากๆค่ะ สูตรนี้การันตีเนื้อขนมปังแป้งนุ่มเหนียวนะคะ ไส้สังขยาใบเตย รสชาติหวานน้อยหอมใบเตย อร่อยมากๆค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ